สวัสดีครับ วันนี้ มาลองทำคลิป หลวงพ่อคูณดูนะฮะ อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อคงหลวงพ่อคูณสร้างนะฮะ ด้านหน้าก็เขียนว่า หลวงพ่อคง พุทธสอนวัดถนนหักใหญ่ นครราชสีมา นะฮะ พระอาจารย์คูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ ปลุกเสกตลอดไตรมาสเลยนะฮะ และด้านหน้าก็เป็นรูปหลวงพ่อคงนะฮะเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคูณนะครับ แล้วมีตัวจานนะ3ตัวนะฮะซ้ายขวาแล้วตรงไหนตรงเขาเรียกว่าอะไรผมก็เรียกไม่ถูก ตรงหน้าอกนะฮะหน้าอกหลวงพ่อคูณก็แล้วกัน เพราะว่าบางทีศัพท์ทางพระหรือทางวิชาการมากๆผมก็ไม่ค่อยรู้ต้องออกตัวไว้ก่อนนะฮะ แล้วด้านหลังก็จะมีเขียนว่าศิษย์สร้างบูชา พระคุณ หลวงพ่อคง นะครับ แล้วก็ บางเหรียญก็มีจาน2ตัว บางเหรียญก็ไม่มีจานนะฮะด้านหลังนะฮะด้านหลัง แต่ที่แน่ๆก็คือมีรอยต่อโค้ด นะครับ เรามาดูเหรียญนะฮะดูเหรียญ ใกล้ๆกัน อันนี้2เหรียญแต่ที่ผมสะสมเนี่ยชอบเพราะว่า1เนี่ย เป็นปีเก่า ปีตั้งแต่ปี16โอ้โหปีนี้เท่าไหร่ล่ะปีนี้ปี2565ก็ล่อไปกี่ปีแล้วล่ะ50กว่าปีอ่ะ50กว่าปีนะครับเนี่ยเหรียญเนี่ย นะฮะ นะครับ แล้วก็มีรอยจานด้วยแล้วราคาก็ไม่แพง <laughs> ประมาณสักหลักพันต้นๆเอง นะฮะสวยๆนะครับ แล้วส่วนมากเหรียญก็จะสวยนะฮะ เหรียญจะสวย และก็ แต่ว่าเก๊ก็โอ้โหเข้าไส้เหมือนกันนะฮะ ตำหนิเนี่ยที่ดูกันนะฮะมันก็คล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าจะไม่ จะเบลอๆนิดนึงไม่คม แต่ให้ชัวร์ๆมันต้องเห็นของจริงด้วยนะฮะของต้องมีของแท้ประกอบด้วย นะฮะแต่ที่ผมดูเนี่ยตำหนิโดยทั่วๆไปนะฮะ ก็ ที่เขามีกันตำหนิว่าตรงอะไรล่ะ ตรงตัวอักษรบ้างนะฮะ ตรงโค้ดบ้างโค้ดข้างหลังนะฮะ อะไรพวกนี้นะฮะ แต่ที่แน่ๆเลยนะฮะเหรียญรุ่นเนี่ยนะฮะผมจะดูก็คือว่า เนี่ยตรงห่วงเนี่ยตรง หูกันแล้วกันหูเนี่ยนะหูจะปิ้นออกมาเยอะเลย <laughs> ปิ้นออกมาเยอะเลยนะหูเนี่ยนะฮะ แล้วตรงโค้ดเนี่ยนะฮะโค้ดเนี่ยนะฮะ โค้ดเนี่ยโค้ด จะคมลึก คมลึกจะบุ๋มๆซะหน่อยด้วยนะฮะ และขอบจะตัดไม่ขาดนะฮะ ตัดไม่ขาดแล้วก็จะหยาบนิดหนึ่ง จะหยาบเป็นเส้น ถ้ายิ่งมีหลายเหรียญนะฮะเอามาประกบกันดูนะฮะ ก็จะอยู่ในแนวเดียวกันเลย <laughs> นะครับ แต่ว่าขอบอกตรงๆนะโอ้โห เกนี่โอ้โหมันเหมือนมากๆเลยนะฮะ เหมือนมากๆเลยนะฮะแต่ ในจุดตายผมว่านะจุดจ่ายตังที่ว่านะเนี่ยหูเนี่ยนะฮะ หูเนี่ยจะปิ้นทั้งสองอันปิ้นเยอะเลยด้วยนะฮะ ปิ้นเยอะเลยและก็ เนี่ยฮะ โค้ด นะฮะโค้ด ภาษาจีนอ่านว่าเพ่งเพ่งอังเพ่งอัง เพ่งอังเนี่ยแปลว่าเจริญรุ่งเรืองนะฮะโชคดีมีชัยเนี่ยนะฮะ เพราะว่าสองเหรียญนี้มาให้ดูเพราะว่าอันนี้เหรียญนี้มีจานด้วยมีหลังจาน หลังจาน สองตัว นะฮะ หลังจานสองตัว ด้านหน้า สามตัวหนึ่งสอง สามนะตรงหน้าอกท่านด้วย นะ ถ้า เห็นบ่อยๆนะจะรู้ว่านี่เป็นลายมือของหลวงพ่อเลยนะโอ้ สุดเข้มขลังเลยฮะได้ผ่านมือหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่ง นะฮะด้วยการจารและหลวงพ่อเนี่ยผมเคยไปกราบหลวงพ่อเมื่อปี36นะฮะ2536หลวงพ่อบอก เวลาจารเนี่ยต้องกั้นหายใจ จานแต่ละองค์นี่เหนื่อยนะฮะต้องกั้นหายใจและจานลงไปนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็มีจาน3ตัว1ตัว2ตัวแล้วก็3ตัวเนี่ย นะครับ ผมเห็นว่าเหรียญหลวงพ่อคงอันเนี้ย ส่วนมากจะไม่ค่อย มีลงใน YouTube เท่าไหร่นัก บอกตำหนิทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็เลยเอามาลงให้ดู อาจจะ ได้เป็นความรู้ของ บางท่านนะฮะที่เพิ่งจะเริ่มสะสมนะฮะผมคิดว่าเหรียญอันเนี้ยนะฮะเหรียญหลวงพ่อ คูณที่สร้าง ถวาย สร้างศิษย์สร้างเนี่ยสร้างให้อาจารย์เนี่ยฮะสร้างให้หลวงพ่อคงเหรียญนี้ผมคิดว่าเป็นเหรียญที่ดี ปีเก่า นะฮะ แล้วก็จุดประสงค์ที่ท่านหลวงพ่อสร้างก็ดีนะฮะ ก็เลยน่าสะสมเลยมาแนะนำกันนะฮะ นะครับเป็นเหรียญดีที่น่าสะสมราคาเบา เหรียญหนึ่งครับ ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะทำ เหรียญของหลวงพ่อคูณ ปีลึกๆและราคาเบาๆให้ดูอีกนะฮะ และเหรียญทุกเหรียญที่ผมเอามาลงเนี่ย เอามาออก YouTube เนี่ยก็คือว่าผ่าน สายตาของเซียนสายตรงของหลวงพ่อคูณนะฮะจากในเว็บไซต์ที่ เชื่อถือได้นะฮะ ของพวกนักเล่นพระกันนะฮะ และก็มีใบ cer ผมไปออกใบ cer ด้วย <laughs> ออกใบ cer ของเว็บพระที่อยู่ใน อินเทอร์เน็ตนะฮะเรียกว่าเว็บพระที่มีชื่อเสียงที่คน เชื่อถือได้เหมือนกันด้วยก็เลยกล้าเอามาออก YouTube ว่าโอเคเป็นเหรียญแท้ นะเอาเหรียญแท้มาให้ดูกัน เห็นเหรียญแท้เราจะได้เก็บสะสมได้ไม่หลงทางไม่โดนหลอกนะฮะ ครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะถ้าชอบก็กดไลค์นะฮะหรือว่ากดแชร์หรือว่าที่สำคัญคือ กดติดตามด้วยเพราะว่าผมก็ทำคลิปหลายๆอย่างฮะคลิปท่องเที่ยวบ้างคลิป ไปกินบ้างคลิปที่ไปปั่นจักรยานบ้างคลิปพระที่สะสมไว้บ้างอะไรเงี้ยนะฮะกดติดตามนะฮะช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับขอบคุณนะครับ